รอจริงหรือรอหลอก กรณีที่เราถูกเลิกจ้าง เพราะว่ามีการทำความผิดตามมาตรา หนึ่งหนึ่งเก้า แต่ตั้งแต่ หนึ่ง ตุลาคมนี้เป็นต้นไป เราเข้ากองทุนสงเคราะห์ลูกจ้างแล้วเนาะ หลังจากที่ถูกเลิกจ้างอ่ะ เราก็ไปแจ้งขอรับเงินจากกองทุนสงเคราะห์ลูกจ้าง ซึ่งแม้เราจะถูกเลิกจ้าง เพราะฉันทำความผิดตามมาตรา หนึ่งหนึ่งเก้า แต่ก็ได้รับเงินเต็มจำนวนเลยจากกองทุนสงเคราะห์ลูกจ้าง เขาไม่มีการหักใดๆ แต่นี้ถูกเลิกจ้างเพราะทำความผิดนะ รอจริงหรือรอหลอกครับผม น้องเพื่อนก่อนเลย
หลอกครับ จริงนะครับ
อ่า พี่อัดล่ะคะ
หลอกครับ
พี่ไอได้ฟังหนูไหมอะ พี่ไอไม่ฟังหนูเสียใจ
อุ๊ย ตายแล้ว
<laughs> โอเคครับ ไม่เป็นไร โอเค คำตอบก็คือรอจริงนะครับผม เฮ้ย นกสืบ ตอบถูก เย่ เราอาจจะเคยได้ยินหลายๆครั้งเนาะว่าอย่างกองทุนประกันสังคม หรือกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ ถ้าถูกเลิกจ้างโดยที่เราทำความผิดเนี่ย กองทุนสำรองเลี้ยงชีพเราจะไม่ได้เงินสมทบของนายจ้าง แล้วก็กองทุนประกันสังคมเนี่ย ถ้าเราเลิกจ้างโดยที่เราทำความผิดเนี่ย จะไม่ได้รับเงินทดแทนในกรณีว่างงาน แต่ยกเว้นนะในกองทุนสงเคราะห์ลูกจ้างที่เขาจัดให้มีตั้งแต่ หนึ่ง ตุลาคมปีนี้แม้เราจะถูกเลิกจ้างโดยที่เราทำความผิดอ่ะ ก็ได้รับเงินเต็มพิกัดเลย นั่นคือเงินในส่วนของเงินสะสมฝั่งลูกจ้าง เงินสมทบนายจ้าง แล้วก็เงินที่มันเป็นผลประโยชน์ทั้งของฝั่งเงินสะสมและเงินสมทบของนายจ้าง ไม่มีการหักแต่อย่างใด สรุปนิดนึงก็คือว่ากองทุนสงเคราะห์ลูกจ้างเนี่ยจะได้รับเงินในกรณีที่เราลาออกจากงาน หรือเสียชีวิต และกรณีลาออกจากงานเนี่ยแม้ว่าถูกเลิกจ้าง เนื่องจากว่าเราทำความผิดไม่ว่าจะผิดยังไงก็ตาม จะผิดตามมาตรา หนึ่งหนึ่งเก้า หรือผิดแบบไหนก็ยังมีสิทธิ์ได้รับเงินจากกองทุนสงเคราะห์ลูกจ้างเต็มจำนวนเลยค่ะ